ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับการขออาสาตัวเป็นผู้หาทางออกวิกฤตประเทศของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับล้มเหลวครับชนิดที่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเนื่องจากปูทางมาอย่างสวยงามแต่ว่าจุดประสงค์แท้จริงคือต้องการนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดเช่นเดิมติดตามการวิเคราะห์จากช่วงคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียว เรื่องหลงทาง งาช้างย่อมไม่งอกออกจากปากแรด และหน่อแรดย่อมไม่งอกบนหัวช้างเช่นกัน ช้างจึงต้องเป็นช้าง แรดจึงต้องเป็นแรด ไม่มีทางทำให้ช้างกลายเป็นแรด ไม่มีทางทำให้แรดกลายเป็นช้างอย่างแน่นอน ฉันใดก็ฉันเพนระบอบประชาธิปไตยกับระบอบเผด็จการย่อมไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้ทุกกรณี การที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเสนอรถแมพผ่าทางตันเพื่อฉุดประเทศไทยให้หลุดพ้นจากสงครามกลางเมืองโดยเอาแนวทางประชาธิปไตย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปผสมกับแนวคิดเผด็จการอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นไปไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง รถแมพผ่าทางตันของอภิสิทธิ์จึงคลอดออกมาแบบครึ่งดีครึ่งร้ายครึ่งเทพครึ่งมารครึ่งผีครึ่งคนด้วยประการฉะนี้แล แม่ลูกจันทร์อุตส่าห์เอาใจช่วยอภิสิทธิ์แทบตายแต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวังอย่างแรงเพราะรถแมพผ่าทางตันของอภิสิทธิ์เอาข้อเสนอเก่าๆที่คนอื่นเคยเสนอไว้แล้วมาใช้ซ้ำเท่านั้นเอง แถมข้อเสนอหลายข้อยังขัดหลักประชาธิปไตยขัดหลักกฎหมายและขัดหลักข้อเท็จจริงร้ายที่สุดขัดหลักการสำคัญที่นายอภิสิทธิ์ประกาศไว้ว่าจะแก้ไขปัญหาการเมืองภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญ สรุปว่าอภิสิทธิ์หลงทางกลับบ้านไม่ถูกซะเอง แม่ลูกจันทร์ขออนุญาตสรุปข้อเสนอผ่าทางตันผลงาน masterpiece ของอดีตนายกอภิสิทธิ์อีกที สรุปย่อๆคือเสนอให้กกต.เลื่อนการเลือกตั้งครั้งใหม่ออกไปอีกอย่างน้อยหกเดือนเพื่อให้กปปส.ตั้งสภาปฏิรูปและวางกรอบการปฏิรูปประเทศให้เสร็จภายใน เก้าสิบ วันแล้วให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบอีก เก้าสิบ วัน จากนั้นกกต.จึงเริ่มจัดเลือกตั้งใหม่เพื่อให้มีรัฐบาลชั่วคราวเพื่อปฏิรูปประเทศให้เสร็จภายในหนึ่งปี ข้อเสนอสำคัญที่สุดในรถแมพผ่าทางตันคือให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรลาออกจากนายกรัฐมนตรีรักษาการเพื่อแต่งตั้งนายกคนกลางและรัฐบาลเฉพาะการบริหารประเทศชั่วคราวเป็นเวลาหกเดือน โดยให้ประธานวุฒิสภาเป็นผู้เสนอชื่อนายกคนกลางเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็ไปลงเอยที่นายกมาตราเจ็ดตามฟอร์ม แม่ลูกจันทร์ย้ำว่าเวลาเปลี่ยนเงื่อนไขเปลี่ยนแต่อภิสิทธิ์ไม่เคยเปลี่ยนตัวเอง ยังเล่นเกมการเมืองเพื่อชิงความได้เปรียบคู่แข่งตลอดเวลาอภิสิทธิ์ไม่โง่แต่แกล้งโง่เสนอให้ยิ่งลักษณ์ลาออกจากนายกรักษาการทั้งๆที่รู้ว่ารัฐบาลรักษาการต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ อภิสิทธิ์ไม่โง่แต่แกล้งทำโง่เสนอให้ประธานวุฒิสภาเสนอชื่อนายกคนกลางทั้งๆที่รู้ว่าประธานวุฒิสภาไม่มีอำนาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ทั้งๆที่รู้ว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย แต่ที่แสบสุดติ่งคืออภิสิทธิ์เสนอให้ยิ่งลักษณ์ยอมเสียสละลาออกจากนายกรัฐมนตรีโดยอภิสิทธิ์จะยอมเสียสละไม่ลงสมัครเลือกตั้งครั้งต่อไป แสดงบทพระเอกผู้ยอมเสียสละอนาคตเพื่อแลกกับความสงบสุขของประชาชนแต่ในความเป็นจริงอภิสิทธิ์ไม่ลงสมัครเลือกตั้งเพราะมีปัญหาคุณสมบัติผู้สมัครสส เนื่องจากถูกปลดจากราชการแหม่ตีบทแตกแหกกระเจิง